สุนทรภู่ครูกวีขี่จุดจุดจุดถูกต้องครับผิดครับผิดครับถูกครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ถามสุดสาคร
เอา วันนี้ครับผมมีคำถามไหมพี่พิชิตกันถ้าสมมติตอบได้หมดเนี่ยผมตบมือให้เลยคำถามข้อที่1ครับสุนทรภู่เป่าปี่หรือเป่าขลุ่ยครับ
เป่าปี่ครับผม
เป่าขลุ่ย
ไม่เป่าครับไม่เป่าปี่ครับ
สุนทรภู่เป่าปี่เป็นคำตอบที่ ผิดครับ คนเป่าคือพระอภัยมณีครับข้อที่2ครับพระอภัยมณีเป่าปี่ที่ไหนครับ
เกาะแก้วพิสดารที่ปาก
ที่ปากครับ
ถูกต้องครับถ้าเป่าที่แขนเนี่ยเสียงก็จะไม่ออก
ออก
อ่ะสินสมุทรขี่ม้านิลมังกรหรือม้าโพนี่ครับ
ม้าโพนี่
เป็นนางเงือกครับม้านิลมังกรครับม้าโพนี่ครับ
มั่นใจครับเพื่อนผมเก่ง
ผิดครับสินสมุทรนะไม่ได้ขี่อะไรนะครับสุดสาครเป็นคนขี่ครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ถามสุดสาคร
เอ้า